เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กันนะครับ คลิปอาจจะหลุด คลิปจะหลุดไหม มาดูกัน อันดับแรกเลย เยี่ยมเลย รู้แล้ว แป๊บนึงทุกคน เรามาสิ ความจริงหมดไม่ได้เล่น ก็ว่าอยู่ทำไมไม่กดวัน นี้ ก็ไม่ได้เล่น ซอมบี้เล่น ไปกันเลย มาแคมป์กันนะครับครับ มันได้อยู่จังวะ เฮ้ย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  เมื่อกี้ทุกคนมองไม่เห็นใช่ไหม มองเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคมองไม่เห็นโอเคโอเค ใครอยากเล่นแอปมาได้นะครับ รอบนี้ผม ถ้าผมไม่ใส่ นี่ผม เฮ้ย ไม่สีสี คนนั้นเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อะไรวะคนเห็นนะคนเห็นไม่อยู่นะ ตายอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึง อ้าว เอ้ย ผมเอาซานติโนมาเพราะ ผมจะทำสิ่งนี้ อุกะ อุกะ ใครมันเสี่ยงชีวิตวะ ออกแน่เลย โอ้ ได้ยินเสียงใช่ไหม โอ้โห ชัดมาก อันนี้ชัดมาก อันนี้ชัดเลย ไม่โดน ผมจะลงฝั่งนี้ ว้าว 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 เฮ้ย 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 ทุกคนเห็นอะไรหน้าต่างแล้วไหม ด้านในเหมือนมีประเด็น ฮันจิ ยิงเรียก ยิงเรียก อุ้ย อุ้ย โอ้ เฮ้ย ทำไมยิงไปหลายนัดไม่ถึงวะ โดบ เอาไปโดบยาหนึ่งกล่อง เฮ้ย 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 อย่า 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 เฮ้ย มันแปลกๆ นะ